เอา ลืมสต็อก เอาละครับทุก ท่านผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้ก็อยู่ใน Minecraft ของผมเองที่ผมโหลดมา ก็เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดศูนย์จุดเก้า เนี่ย โอเค เดี๋ยว ขอตั้งค่าชื่อก่อน เดี๋ยว โอเค เกมเมอร์ พวกนี้ก็เป็น texture pack ที่ผมโหลดมา โอ้ เยอะชิบ เคที เอ่อ อันนี้ก็จะเป็นการปรับปุ่มให้ใหญ่และเล็กนะ ผมจะปรับให้ใหญ่ <coughs> ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ เสร็จยังวะ เออ ล็อกชื่อ อันนี้ก็จะมาสอนสมัครminigamer นะ นี่ พิมพ์ตามผมเลย ถ้าพิมพ์ไม่ทันก็ ดูใต้ล่างคลิป A Y Y dot L B S G dot net นะ ชื่อนี้ก็เขียนเป็นอะไรก็ได้ ผมจะเขียนเป็นเออ minigamer แล้วกันเฮ้ย สีส้มดีกว่า มิ นิ เกม อ่ะ รหัสตรงนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะ ใส่แต่ตรงนี้กับตรงนี้ อ่ะ แล้วก็ setting ไป setting เนี่ยมันก็จะได้ กดเข้าไปเลย อ่ะ ก็ ดูตรงนี้นะ เนี่ย ถ้ามันโหลดอยู่แบบนี้เนี่ยได้อะนะฮะ ถ้ามันไม่เด้ง ก็minigamer มันก็เสียงดังอยู่หรอกฮะ เออหรอครับ ท่านผู้ชมอย่าลืมกด อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ <coughs> พอเข้าได้นี่เจ๋งเลย เออ เป็นไรเนี่ย รอไป